ณเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อเวนเกนเบิร์ก มีเด็กสาวหน้าตาแปลกๆ และหลังค่อมอยู่คนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเยนนิเฟอร์ ที่บ้านของเธอเป็นฟาร์มปศุสัตว์ เยนนิเฟอร์มักจะถูกคนในเมืองรังแกอยู่เสมอ อันเนื่องมาจากรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่เยนนิเฟอร์กำลังถูกข่มเหง เธอได้เปิดประตูวาร์ปไปยังโรงเรียนเวทมนต์ในอาริทูซาโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่นั่นเธอได้พบกับพ่อมดหนุ่มที่ชื่อว่าอิสทริดเขากำลังกลุ้มใจ และบอกกับเธอว่า เวทมนต์มักจะทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ ผู้วิเศษจะใช้มันตามหาคนที่มีพลังเวท แม้จะเพียงน้อยนิดก็ตาม อิสทริดตัดสินใจส่งตัวเยนนิเฟอร์กลับบ้าน และต่อมาไม่นาน หญิงสาวที่ดูร่ำรวยก็มาที่ฟาร์มของเยนนิเฟอร์ เธอเข้ามาขอซื้อหมู พอได้พบกับเยนนิเฟอร์ เธอก็ตัดสินใจซื้อเยนนิเฟอร์กลับไปด้วย พ่อที่รังเกียจลูกสาวตัวเองอยู่แล้ว ก็ขายเยนนิเฟอร์ไปในราคาเพียงครึ่งหนึ่งของราคาสัตว์ แม่ของเยนนิเฟอร์จำได้ว่า ผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่มดนั่นเอง เยนนิเฟอร์ถูกส่งไปที่โรงเรียนเวทมนต์ริมทะเล ในตอนแรกเยนนิเฟอร์ทำใจไม่ได้ที่เธอต้องจากบ้านมา เธอเสียใจที่ถูกครอบครัวทอดทิ้ง และพยายามจะลาโลกนี้ไป แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ พอคาบแรกที่โรงเรียนเริ่มขึ้น เยนนิเฟอร์ก็รู้ว่าการใช้เวทมนต์โดยบังเอิญของเธอ ได้ดึงดูดความสนใจของอธิการบดี เธอจึงถูกส่งตัวมาฝึกอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ เพื่อนสาวในชั้นเรียนทุกคนต่างก็มีความสามารถพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าทิซายา เธอเป็นคุณครูของที่นี่ ทิซายาได้ทำการทดสอบเด็กๆ โดยให้พวกเธอใช้เวทมนต์ยกก้อนหินกับดอกไม้ เพื่อนๆทุกคนผ่านการทดสอบกันหมด ยกเว้นแต่เยนนิเฟอร์ ไม่ว่าเธอจะพยายามกี่ครั้ง เธอก็ไม่สามารถทำมันได้ ทิซายาจึงเข้ามาเบรก ซึ่งนั่นก็ทำให้เยนนิเฟอร์นั้นโมโห และเดินออกจากห้องไป ต่อมาไม่นาน เธอก็ได้พบกับอิสทริดที่ถ้ำแห่งหนึ่ง เธอจึงได้แนะนำตัวกับเขาอย่างเป็นทางการ ต่อมาทิซายาก็ได้สอนให้สาวๆ เรียนรู้สิ่งที่ผู้ชายกลัวมากที่สุด เธอให้เด็กๆจับคู่และนั่งจ้องตากัน จนสามารถเข้าไปในจิตใจของอีกฝ่ายได้ เยนนิเฟอร์ยังคงไม่สามารถทำได้เหมือนเดิม ทิซายาจึงเริ่มโมโหในความไม่ได้เรื่องของเธอ ทิซายาบอกว่าเยนนิเฟอร์นั้นกำลังโกหกตัวเอง ถึงแม้เธอจะสวยแค่ไหน ก็ไม่มีใครรักเธออยู่ดี เยนนิเฟอร์ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับอิสทริดซึ่งเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอฟัง อิสทริดบอกว่าเขาเองก็มีปัญหาและใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างยากลำบากเช่นกัน จากนั้นก็อาสาเป็นคู่ฝึกให้กับเยนนิเฟอร์ และครั้งนี้เยนนิเฟอร์ก็สามารถทำมันได้สำเร็จ คืนหนึ่งทิซายาปลุกสาวๆขึ้นมา ในขณะที่พายุกำลังโหมกระหน่ำ ทิซายาได้พาเด็กๆ ไปยังทอราร่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่พลังเวทนั้นรุนแรงที่สุดในทวีป และอนุญาตให้คนที่อยู่ในสมาคมผู้วิเศษเข้าไปได้เท่านั้น วันนี้ทุกคนจะต้องทดสอบการควบคุมพลังเคออส โดยการจับสายฟ้าไปใส่เอาไว้ในขวดแก้ว เด็กๆดูไม่มีความมั่นใจในการทำบททดสอบนี้เลย บางคนก็โดนไฟฟ้าช็อตหลังจากที่จับสายฟ้าได้ พอถึงตาเยนนิเฟอร์ เธอก็ชูขวดขึ้นฟ้า แต่แล้วแรงระเบิดก็ผลักเธอกระเด็นไปที่กำแพง จากนั้นเยนนิเฟอร์ก็ถูกความโกรธเข้าครอบงำ จู่ๆ เธอก็ปล่อยพลังใส่เพื่อนโดยไม่ตั้งใจ ทิสายาจึงออกมาป้องกันเอาไว้ พอจบเรื่อง ทิสายาก็เข้ามาตำหนิเยนนิเฟอร์ วันนี้เธอเกือบจะฆ่าเพื่อนของตัวเองไปแล้ว อารมณ์ของเยนนิเฟอร์จะทำลายตัวเธอเอง ทิสายาเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเธอก็เคยเป็นแม่มดประจำราชวงศ์ และเธอก็ได้เรียนรู้ว่าผู้อ่อนแอจะถูกผู้แข็งแกร่งเว้นระยะห่างเสมอ เยนนิเฟอร์เริ่มสงสัยว่าพวกพ่อมดเห็นอะไรในตัวเธอกันแน่ เยนนิเฟอร์ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้อิสทริดฟัง จากนั้นอิสทริดก็บอกว่า ตอนนี้พวกพ่อมดรู้เรื่องของทั้งคู่แล้ว พวกเขาจะไม่สามารถเจอกันได้อีก อิสทริดได้แนะนำเวทมนต์โบราณขั้นสูงให้กับเยนนิเฟอร์ เขาชี้ไปที่กะโหลกของเอลฟ์ซึ่งเป็นคนสร้างอาริทูซ่าขึ้นมา และบอกว่าพวกเขาเหล่านี้คือพ่อมดกลุ่มแรกของทวีป ซึ่งเป็นคนสร้างสถานที่เวทมนต์ต่างๆ ต่อมามนุษย์ก็เข้ามายังทวีปแห่งนี้ พวกเอลฟ์ได้สอนเวทมนต์ให้กับมนุษย์ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกมนุษย์สังหาร เพราะต้องการโชว์ว่าพวกเขาคือเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่า อิสทริดได้เอาดอกไม้ให้กับเยนนิเฟอร์กิน และบอกกับเธอว่านี่คือดอกไม้ที่จะเติบโตในที่ที่มีเลือดของบรรพบุรุษกระเซ็นอยู่ จากนั้นก็สอนเยนนิเฟอร์ท่องคาถา เธอลองท่องคาถาตาม ผ่านไปครู่หนึ่ง ประตูวาร์ปนั้นก็โผล่ออกมา เยนนิเฟอร์ตกใจมากที่เธอสามารถใช้เวทมนต์โบราณนี้ได้ เธอสารภาพกับอิสทริดว่าพ่อแท้ๆของเธอเป็นลูกครึ่งเอลฟ์ที่ตายในการกวาดล้างครั้งนั้น สายเลือดของพ่อทำให้เธอกลายเป็นคนที่หน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้ แต่อิสทริดก็กลับไม่คิดเช่นนั้น เขาจูบเยนนิเฟอร์และได้สารภาพรักกับเธอ ต่อมาเยนนิเฟอร์ได้เอาดอกไม้ไปให้ทิซายาดู และเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง เยนนิเฟอร์บอกว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้วสำหรับการทดสอบเลื่อนระดับ ทางด้านของอิสทริดเขาได้กลับไปรายงานเรื่องของเยนนิเฟอร์กับคุณครู คืนหนึ่ง เยนนิเฟอร์ได้ยินเสียงเคาะประตูเรียกเพื่อนๆของเธอที่อยู่ห้องข้างๆ เยนนิเฟอร์หยิบดอกไม้และเดินไปแอบมอง ที่ลานหินแห่งหนึ่ง เธอเห็นทิซายาได้เปลี่ยนร่างของเด็กๆ4คนให้กลายเป็นปลาไหล พอทิซายารู้ว่าเยนนิเฟอร์ดูอยู่ ก็เรียกให้เธอเป็นคนส่งเพื่อนๆลงไปในน้ำ จากนั้นเยนนิเฟอร์ก็มองเพื่อนๆแหวกว่ายในน้ำที่กลายเป็นกระแสพลังงานเวทมนต์ พอเวลาผ่านไป เยนนิเฟอร์ก็ได้ตกหลุมรักกับอิสทริดพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิด เยนนิเฟอร์ได้ใช้เวทมนต์สร้างฝูงชนขึ้นมา ดูเธอกับอิสทริดพอดรักกัน พอเสร็จกิจ ฝูงชนก็ปรบมือให้กับทั้งคู่ ทำเอาอิสทริดนั้นทึ่งในจินตนาการของเยนนิเฟอร์ และสนใจว่าครั้งต่อไปเธอจะสร้างอะไรขึ้นมาอีก เมื่อวันเรียนจบใกล้มาถึง นักเรียนจะต้องเลือกทางเดินต่อไปของตัวเอง เยนนิเฟอร์ตั้งใจว่าหลังจากที่เธอได้เป็นแม่มดแล้ว เธอจะกลับบ้านที่เวนเกนเบิร์กในฐานะแม่มดผู้ทรงพลัง เธอจะกลับไปแสดงให้คนที่เคยรังแกเธอในตอนเด็ก รวมถึงพ่อของเธอ ได้เห็นว่าเธอสามารถทำอะไรได้บ้าง ทุกคนที่จบจากโรงเรียนอาริทูซาจะต้องเพียบพร้อมในทุกด้านก่อนจะถูกส่งไปยังอาณาจักรต่างๆ และนั่นก็รวมถึงการปรับปรุงข้อบกพร่องทางกายภาพด้วย พ่อมดซึ่งทำหน้าที่แปลงโฉม แสดงผลงานของเขาให้เด็กๆดู และสัญญาว่าผลลัพธ์จะออกมาสวยงามอย่างแน่นอน เขายังได้แนะนำสีเสื้อผ้าให้กับเยนนิเฟอร์ ว่าควรจะเป็นสีเทาที่ดูสูงส่ง แต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจ ทิซายาพาเยนนิเฟอร์ไปที่กระจก และให้เธอจินตนาการถึงรูปลักษณ์ที่อยากจะเป็น เยนนิเฟอร์จึงได้หลับตาและคิดถึงภาพของหญิงผู้ทรงอำนาจ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ในขณะเดียวกัน การประชุมสภาพ่อมดได้ถูกจัดขึ้นที่อาริทูซา พ่อมดทั้งหลายมารวมตัวกัน เพื่อปรึกษาว่าบัณฑิตจบใหม่ควรจะถูกส่งไปยังอาณาจักรใด พระราชาของทุกอาณาจักรมักจะมีพ่อมดและแม่มดคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่ข้างกาย สเตกาบอซึ่งเป็นหนึ่งในสภาพ่อมดได้รู้มาว่าเยนนิเฟอร์เป็นลูกเสี้ยวของเอลฟ์และนั่นก็ทำให้เธอไม่ได้รับการยอมรับในอาริทูซาซึ่งมีอคติกับพวกเอลฟ์สภาจึงตัดสินใจว่าจะส่งเยนนิเฟอร์ไปที่นิฟการ์ดซึ่งนั่นเป็นที่ที่เยนนิเฟอร์นั้นไม่อยากไป พอเยนนิเฟอร์รู้เรื่องนี้เธอก็ตอบปฏิเสธไปทันที เธอไม่อยากไปรับใช้พระราชาบ้ากามของนิฟการ์ดซึ่งเป็นอาณาจักรเล็กๆทางตอนใต้ ทิสายาบอกว่าสเตกาบอรู้เรื่องสายเลือดเอลฟ์ในตัวของเธอแล้ว และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทางสภาตัดสินใจแบบนี้ นั่นทำให้เยนนิเฟอร์รู้ทันทีว่าความลับของเธอหลุดออกไปได้อย่างไร ในพิธีจบการศึกษา เยนนิเฟอร์ไม่ได้ไปร่วมงาน อิสทริดรู้สึกเป็นห่วงมาก จึงได้ไปหาเยนนิเฟอร์ และพบว่าเธอกำลังเขียนจดหมายไปหาพ่อเลี้ยง เพื่อขอให้เขามาช่วยยืนยันว่าเธอเป็นลูกแท้ๆ แต่อิสทริดคิดว่าจดหมายฉบับนี้ไม่สามารถใช้โน้มน้าวสภาพ่อมดได้ อิสทริดสารภาพว่าเขาเป็นคนบอกเรื่องเยนนิเฟอร์กับสเตกาบอซึ่งเป็นคุณครูของเขา เขาเองก็ไม่รู้ว่าสเตกาบอจะเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไร เยนนิเฟอร์นั้นโกรธมาก เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันสายไปแล้ว อิสทริดจึงชักชวนให้เยนนิเฟอร์ไปกับเขา อิสทริดนั้นได้รับหน้าที่เป็นนักสำรวจ ทั้งคู่สามารถเดินทางไปทั่วทวีปเพื่อบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครพบเจอ เยนนิเฟอร์นั้นเย้ยหยันอิสทริดกลับไป เธอไม่คิดจะไปขุดดินขุดทราย หรือว่าซากโบราณ นั่นมันเป็นความฝันของอิสทริดไม่ใช่ของเธอ อิสทริดนั้นช็อกไปเลย เพราะเยนนิเฟอร์ไม่เหมือนกับที่เขาคิดเอาไว้ เขาคิดว่าเยนนิเฟอร์แค่โกรธที่เธอพลาดโอกาสที่จะได้เป็นหญิงงาม แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เยนนิเฟอร์นั้นต้องการพลังอำนาจ เธอไม่ได้มาที่อาริทูซ่าเล่นๆ เธอพยายามอย่างหนักตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ จากนั้นเยนนิเฟอร์ก็ไปหาพ่อมด และบังคับให้เขาแปลงโฉมให้กับเธอทันที โดยไม่ต้องใช้ยาระงับความปวดให้เสียเวลา ในขณะที่พ่อมดกำลังเตรียมอุปกรณ์ เยนนิเฟอร์ได้ขอให้เขาเก็บดวงตาและรอยแผลเป็นที่ข้อมือเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตของเธอ พ่อมดได้เตือนเธอว่าทุกเวทมนต์นั้นมีราคาที่ต้องจ่าย และสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เยนนิเฟอร์จะต้องยอมสละมดลูกของเธอ ซึ่งเยนนิเฟอร์นั้นก็ยินดีที่จะแลกมัน พ่อมดจึงเริ่มร่ายเวทมนต์ ระหว่างนั้นเยนนิเฟอร์ก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด กระดูกสันหลังของเธอยืดตรง จากนั้นร่างกายก็หลอมละลาย และถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ความทรมานแสนสาหัสดูจะไม่มีวันสิ้นสุดลง จนเยนนิเฟอร์นั้นสลบลงไป ขณะเดียวกันในห้องโถงของอาริทูซ่ากำลังจัดงานเลี้ยงอยู่ ทิสายาเหลือบไปเห็นประตูถูกเปิดออก จากนั้นสาวสวยในตาสีม่วงก็เดินเข้ามา ทิสายารู้ทันทีว่านั่นคือเยนนิเฟอร์ เธอขัดขืนคำสั่งและจะต้องถูกนำตัวออกไป แต่ว่ามันก็ช้าไปเสียแล้ว พอพระราชาของเวนเกนเบิร์กถูกความสวยของเยนนิเฟอร์สะกดเอาไว้ เขาชวนเธอออกไปเต้นรำด้วยกัน และได้ขอให้เยนนิเฟอร์มาเป็นแม่มดประจำอาณาจักร ตอนนี้ทิสายาทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากยืนดูพระราชากับเยนนิเฟอร์นั้นเต้นรำอยู่ไกลๆ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบลง